มหาปุริสภาวสะ ลักขณัง กรุณาสโห ความทนดูดายไม่ได้เพราะกรุณา เป็นลักษณะของมหาบุรุษ อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า เจ้าอยู่หัว ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติ จังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ Fm แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าเช้านี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนห้า วันนี้ก็ตรงกับวันพระ วันธรรมสวนะ สิบห้า ค่ำชาวไทยเราก็จะเรียกอีกชื่อก็คือวันพระใหญ่ สิบห้า ค่ำ สิบหก เมษายน ก็ถือว่า เป็นวันที่ ถึงกึ่งกลางเดือน <laughs> ถึงกึ่งกลางเดือน พุทธศิษย์พุทธภาษิตเบื้องต้นก็ได้พูดไปถึง ได้พูดถึงตอนที่กล่าวว่าความเมตตากรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดิน หรือภาษาบาลีท่าน ตรัสเอาไว้ว่ามหาปุริสภาวสะ ลักขณังกรุณาสโห คือบุคคลที่เป็นสัตบุรุษหรือคนดี ย่อมทนดูดายอยู่ไม่ได้เพราะว่ามีความกรุณาในผู้อื่น คือ ต้องทำความดี ทีนี้วันนี้จะนำเรื่องราวของ สิ่งที่ดี แล้วก็คนดี แล้วก็ดีกว่าคน อะไรท่านผู้ฟังดีกว่าคนนะ <laughs> มีอะไรดีกว่าคนไหม อันนี้ดีในเรื่องของ ของคุณธรรมแล้วก็ความความสบาย แต่จริงๆแล้วมนุษย์นี่ประเสริฐที่สุดในบรรดาสามโลกถ้าเข้าถึงความเป็นอริยะ และตรัสรู้เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มนุษย์ถือว่าดีที่สุดแต่ดีในความหมายทั่วๆไปก็คือสูงกว่ามนุษย์ตามความรู้สึก ก็คือเทวดา เราคงเคยได้ยินคำว่าเทวดา นะแล้วก็มีคำนำมาเปรียบเทียบล้อเล่นว่าคนไหนที่อยู่สบายก็อยู่เหมือนเทวดา พระภิกษุรูปไหนอยู่สบายก็เรียกว่าพระเทวดา ญาติโยมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ถ้า เอาใจใส่หรือว่าตามใจมาก เขาอยากได้อะไรก็ประเคนให้ <laughs> เอาใจทุกอย่างเรียกว่าลูกเทวดา <laughs> ทีนี้เทวดามันมีหลายความหมายนะ วันนี้จะเอาความหมาย ของวัฒนธรรมไทยก่อน วัฒนธรรมไทยเทวดาหมายถึงผู้ที่ อยู่ต่างภพกับมนุษย์ และก็มีอำนาจเหนือธรรมชาติ เนี่ยช่วงนี้สงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยสิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็อากาศไม่ร้อนนะสงกรานต์ปีนี้มีฝนฟ้า คะนองกระจายทั่วพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดพัทลุงอำเภอควนขนุน ก็มีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะ ช่วงนี้ก็มี คว้าร้องคว้าลั่นโครมคราม ฝนตกก็สลับกับร้อนพอร้อนก็ร้อนจัด พอ ฝนตกก็ตกหนัก อากาศแปรปรวนค่อนข้างจะแปรปรวน ก็นึกถึง เทวดานางฟ้าบนสวรรค์ว่า ทำให้ฝนตกหรือไม่ <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับเทวดานะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่ความเชื่อเราก็เชื่อว่ามนุษย์ นี่อยู่ปกติแต่ว่าเทวดามีอำนาจเหนือมนุษย์ความเชื่อของคนสมัยก่อน เทวดานี่ความจริงก็เป็นภาษาบาลีนะ เทวะ เทวะก็คือเทวดา แต่อย่างที่เคยพูด หลายๆครั้งว่าศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์หรืออินดูนั้น มีความ เกี่ยวข้องกันอย่างมาก โดยเฉพาะพุทธศาสนานี่รับ วัฒนธรรมและความเชื่อต่างๆมากมาย มาจากศาสนาพราหมณ์ ดังเช่น ที่มีใน การจารึกไว้ในสมัยสุโขทัย หรือว่า สมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ว่ามี พระกระพุงผี เทพยดาในเขาอันนั้นเป็นใหญ่กว่าทุกผีในเมือง ใหญ่กว่าในเมืองนี้ พระกระพุงผีว่างั้นภาษาโบราณไทย เนี่ย ในศิลาจารึกนี่คำว่าเทวดาและผีนี่จะถูกใช้ปะปนกันไป โดยเชื่อว่าคำว่าผีน่าจะมามีมาก่อนเทวดานะ นะ เมื่อก่อนก็มีอะไรผีป่าผีเขาผีถ้ำผีป่านี่เราปัจจุบันก็ยังได้ยินอยู่ เหมือนถ้าเกิดว่ามีใครเดินหลงป่า ญาติพี่น้องที่ตามหาก็จะ จุดธูปหรือว่าทำเครื่องเซ่น บอกว่าขอ เจ้าป่าเจ้าเขาเทวาอารักษ์หรือว่าผีป่า ช่วยให้ รอดปลอดภัยหาทางออกได้ นี่ความเชื่อเรื่องผีป่าปัจจุบันก็ยังมีคำว่าผีป่า แต่ในอารยธรรมอินเดีย เมื่อ เผยแพร่เข้ามาในประเทศไทยนี่ ก็มีคำว่า เทวดาเพิ่มเข้ามา ส่วนในสมัยสุโขทัยที่วัดศรีชม วัดศรีชมมีคำ คำว่าผีฟ้าเพิ่มเข้ามา ผีฟ้านี่น่าจะหมายถึงว่า เทวดาเลยผีที่อยู่บนฟ้า ภาษาไทยเราว่าพี่อยู่บนวัน คนปากเนื้อก็เรียกว่าผีฟ้าผีฟ้า <laughs> ฉะนั้นเทวดากับ กับผีในคนความหมายของคนโบราณก็อย่างเดียวกัน แต่ปัจจุบันนี้เราจะแยกชัดเจน ผีก็จะมุ่งหมายไปในทางไม่ดี เนี่ย เทวดาก็จะมุ่งหมายไปในทางที่ดีแล้วเทวดาในลักษณะที่เป็นบุคลาธิฐานนี่เกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นมาจากอะไร คือเกิดขึ้นมาจากอำนาจของธรรมชาตินั่นเอง อย่างเช่นถ้าว่ามีเรื่องของ ของไฟหรือความร้อน ก็เรียกว่าเทวดาพระอัคนี ถ้าเป็นเรื่องของฝน ก็เรียกว่าเทวดาพระวรุณ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็มีการบวงสรวงเทวดา ทำไมมนุษย์จึงบวงสรวง เพราะมนุษย์คิดว่าถ้าบวงสรวงเซ่นสรวงบูชา ก็จะได้สมปรารถนาอย่างที่ตนต้องการ การประกอบอาชีพทำการเกษตรกรรมอะไรต่างๆดินฟ้าอากาศก็ตกถูกต้องตามฤดูกาล ผลผลิตการเก็บเกี่ยวก็ได้ผลดี โบราณเขามีความเชื่อกันอย่างนั้น เขาจึงมีการบูชาเซ่นสรวง อย่างเช่นเราได้ยินว่าการ บูชาพระแม่โพธิ์ศพ บูชาพระแม่คงคา ดินน้ำ เนี่ยเขาก็ทำกันมานานแล้ว แล้วก็อย่างที่บอก ก็ความเชื่อมาจาก อินเดียโบราณ โดยเฉพาะสมัยโน้นอินเดียแถบลุ่มแม่น้ำสินธุตอนบน ก็มีการทำพิธีนี้อย่างมากปัจจุบันก็ยังทำอยู่ สรุปความว่าเทวดาเกิดขึ้นเพราะ มีความ เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ แล้วคนสมัยโบราณนี่เขาเชื่อว่าโลก นี่ พระเจ้าสร้างขึ้นมา พระเจ้าแต่ละชาติแต่ละประเทศ แต่ทวีปก็ไม่เหมือนกันอีกใช่ไหม อย่างไปยุโรปฝรั่งเขาก็ว่าพระเยซู สร้างขึ้นมาใช่หรือว่าพระเจ้า สร้าง เทพองค์นู้นองค์นี้ต่างๆมากมาย อย่างของ มุสลิมหรืออิสลามเขาก็ว่าองค์อัลเลาะห์อะไรต่างๆเนี่ยก็นับถือต่างๆไป ส่วนในประเทศอินเดียก็มี เรื่องของพระพรหมบ้างเรื่องของ องค์พระศิวะบ้างองค์วิษณุบ้าง มากมายที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อ คนไทยเราก็เลย มีมากเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะเราก็มีเทวดาที่เราคิดขึ้นมาด้วยเหมือนกัน เช่นอะไรอ่ะ อย่างที่ ญาติโยมก็น่าจะได้ยินและก็รู้จักว่าเป็นเทวดาที่ไทยสร้างขึ้นมาก็คือพระสยามเทวาธิราช สร้างขึ้นมาทำไมพระสยามเทวาธิราชสร้างขึ้นมาเพื่อปกบ้านป้องเมืองคุ้มครองประเทศ เขาก็นับถือบูชาเซ่นสรวง ก็บางคน อธิษฐาน บนบานศาลกล่าวก็ประสบความสำเร็จก็ ก็ตามความเชื่อก็มีเห็นอยู่ นะแต่ว่า ก็เป็นสิ่งที่สมมนุษย์สมมุติขึ้น ส่วนเทวดาจะมาสถิตอยู่จริงหรือไม่นั้นเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ศรัทธาความเชื่อของคนทั่วไปก็มีอยู่มาก เรื่องของเทวดา ส่วนเทวดาองค์ไหนจะเป็นใหญ่องค์ไหนจะเป็นเล็ก จะเล็กจะใหญ่นั้นก็ เขาก็แบ่งไว้ตามความเชื่อที่ก็ สืบทอดสืบต่อกันมา ศาสนาพราหมณ์ก็ก็มี ลัทธิ ไสยวนิกายนับถือพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุด ส่วนลัทธิ ไวยสนปนิกายก็จะนับถือพระนารายณ์เป็นเทพเจ้าสูงสุดอันนั้นของเขา ส่วนของคนไทยนี่จำแนกตามความเชื่อเทวดาก็มีอยู่สามกลุ่ม คือกลุ่มแรกเป็นเทวดาในพระพุทธศาสนา กลุ่มที่สองเทวดาในศาสนาพราหมณ์หรืออินดูที่เราเรารับเข้ามา กลุ่มที่สามนี่เป็นเทวดาประจำถิ่นหรือประจำท้องถิ่น ปักใต้บ้านเรานี่ ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยปรากฏเท่าไหร่นะถ้าจะพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นก็จะ นึกถึงครูหม้อโนราครูหม้อนั่งลุงอะไรแบบนั้น นะ ถ้าเป็นภาคอีสานก็มี ศาลปู่ศาลตาศาลอะไร ที่อยู่ตามท้องนา เขาทำเป็นเป็นศาลเล็กๆนะ ส่วน <coughs> นั่นแหละก็แตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น หรือว่า ในสมัยที่มีเรื่องราวของไตรภูมิพระร่วงนั้นก็จะแยกมี ความเชื่อมโยงกับพระไตรปิฎก ก็ก็นำมา เล่าสืบๆกันมากมาย ในเรื่องของเทวดา แต่สำคัญก็คือความเชื่อ เทวดานี่ที่มีความสอดคล้องต้องกันในทุกความเชื่อก็คือเทวดาเกิดขึ้นมาจากผลของกุศลกรรมหรือกรรมดีอ่า อันนี้ชัดเจนตรงกัน เทวดาต้องทำความดีหลายอย่างเช่น การทำบุญ การรักษาศีล การปฏิบัติสมาธิ การ กฎสำคัญของเทวดาก็คือไม่ใจร้าย ไม่ทำบาป นี่กฎสำคัญแล้วก็ทำบุญ นี่ญาติโยม ช่วงที่ผ่านมานี่ เทศกาลสงกรานต์ก็มีทำบุญกันเยอะนะ ตอดป้าป้ากันไล่วัด นี่ อาตมาก็นอกจากจะ ประกาศเชิญชวนญาติโยมแล้วก็ทำเองด้วย แต่เชื่อว่าญาติโยมส่วนใหญ่นี่เป็นคนใจบุญ โดยเฉพาะคุณแม่เครือนพันนายั่งท่านก็ทำหลายอย่างทั้งเรื่องของอาหารทาน อาหารการกินเรื่องของ สิ่งของ วัตถุไทยทานไทยธรรมอันล่าสุดนี่ทำ สร้างพรหมภูอาสนะ ที่หน้าพระพุทธเมตตา ท่านก็ทำหลายวัดนะไม่ใช่เฉพาะวัดบ้านสวน วัดลานแซะก็ทำวัด วัดไหนที่เขาบอกบุญท่านก็ทำ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา เนี่ยคือลักษณะที่ผู้มีจิตใจดี ญาติโยมคนอื่นก็เหมือนกันเลย หลายคนก็ทำเป็นปกติ ไม่ว่าเทศกาลงานไหนเราก็ทำบุญ แต่เราไม่ได้หวังว่าจะเป็นเทวดานะ ส่วนจะได้หรือไม่ได้พระพุทธองค์ตรัสว่าหวังหรือไม่หวัง ผลผลของการกระทำมันก็จะเกิดเอง เอาทีนี้ เทวดาในพระพุทธศาสนาอาจแบ่งออกเป็นสามกลุ่มคือสมมุติเทพสมมุติ คำว่าสมมุติก็คือการการการเปรียบขึ้นมา อะไรที่เป็นสมมุติเทพก็คือ ชั้นปกครอง ราชามหากษัตริย์หรือพระเจ้าแผ่นดิน นี่เปรียบเหมือนสมมุติเทพ ญาติโยมท่านผู้ฟังก็พอจะนึกภาพออกว่า ยิ่งสมัยโบราณนะสยามประเทศเรานี่มีความเคารพอย่างสูงสุดเลย ในเรื่องของพระเจ้าแผ่นดิน การกราบการก้มการถวายบังคม การใช้ วาจา ก็ต้องเป็นราชาศัพท์ นี่ก็ก็เปรียบเสมือนดุจสมมติเทพ แล้วก็เป็นความจริงว่าคนที่จะมาเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินหรือผู้นำสูงสุดนี้ต้องมีบุญ บุญภาวาสนาช่วยให้สูงส่ง จึงได้มาเกิดก็เขาเปรียบเทียบไม่ถูกแล้ว ประดุจดังสมมุติเทพ ส่วน อุปัติเทพนี่กลุ่มที่สอง อุปัติเทพนี่เป็นเทวดาชั้นจริงๆเทวดาที่ ตามความ ตามพระดำรัสของพระพุทธเจ้านะอุปัติเทพก็เทวดาที่อยู่ในภพภูมิต่างๆแบ่งเป็นชั้นๆมากมาย ตั้งแต่เทวดา ชั้นจาตุมหาราชิกา ไปจนถึงตลอดยี่สิบหกชั้น กลุ่มที่สามเรียกว่าวิสุทธิเทพ เทวดาที่บริสุทธิ์ ก็คือพระขีณาสพผู้สิ้นกิเลส ได้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันต์ นี่จัดเป็นประเภทวิสุทธิเทพ ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เทวดาก็ต้องเคารพนมัสการะนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ไม่ใช่ว่า เทวดาเป็นผู้วิเศษศักดิ์สิทธิ์แล้วจะไม่เคารพพระพุทธเจ้า แสดงว่าพระพุทธเจ้านี่อยู่สูงสุด อยู่เหนือเทวดาและมนุษย์ อย่างที่เราสวดนะ สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทเทวดาก็จะ ชื่นชอบสดับ สดับฟังธรรม เหมือนตรงกับสโลแกนของรายการวิทยุวัดลานแซ่ที่บอกว่าวันพระฟังธรรมะตลอดวัน เข้าใจว่า สถานีนี้นี่จะมีเทวดามากที่สุดนะ สถานีอื่นจะมีโฆษณามีรายการเพลงรายการข่าว แต่ว่าสถานีนี้วันพระก็จะมีธรรมะตลอดวันเทวดาก็ หมุนคลื่นวิทยุฟัง แต่แต่เทวดาเขาอาจจะไม่มีวิทยุก็ได้นะเพราะว่าคลื่นมันอยู่ในอากาศบนสวรรค์อยู่แล้ว เขาก็ ฟังได้เลย นี่ว่าไป ความเป็นจริงไม่เขาฟังด้วยจิตนะถ้าเกิดว่า เป็นชั้นเทวดาแล้วเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องมีเครื่องรับวิทยุเหมือนเรามนุษย์ เทวดาก็ยังต้องเคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนศาสนาพราหมณ์ ก็มีความแตกต่างอยู่เช่นพระอินทร์หรือว่าท้าวสักกะเทวราช ท่านนี่เป็นผู้พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา นี่ญาติโยมเห็นหรือยังว่า ศาสนาพราหมณ์กับศาสนาพุทธนี่ มีความผูกพันกัน เป็นญาติกันนะศาสนาพราหมณ์ก็มารักษาพระพุทธศาสนาโดยมาในรูปของพระอินทร์ หรือว่าท้าวสักกะ เรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้เหมือนกันนะว่าพระอินทร์นี่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ในหลายช่วงในหลายตอน ใน ในพระชนชีพของพระ สมณโคดมของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าของเรานี่ก็มีการกล่าวถึงพระอินทร์เอาไว้มากมาย ส่วนเทวดาในศาสนาพราหมณ์หรืออินดูที่เกี่ยวกับคัมภีร์พระเวท จะว่าไปเรื่องของการกำเนิดโลกและจักรวาล เทวดา ที่สูงสุดจริงๆของเขาก็คือเป็นอมตะไม่มีวันตาย เขาเชื่ออย่างนั้นนะ ถ้าในพุทธศาสนาก็คือนิพพาน นิพพานนั่นเอง เทวดาเนี่ย อีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีความเป็นผู้ไม่ใช่เป็นคนเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่ง และก็มีคุณธรรม มั่งคั่งและคุณธรรมคนบูชาเทวดาจึงหวังโชคลาภสักการะ โดยเฉพาะคนไทยเราวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก วันนี้วันที่สิบหกเราก็หวังโชคลาภสักการะ บางคนก็ไปขอเทวดา สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้าง <laughs> ก็ แล้วแต่บุญของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะ ของที่ไปบูชาก็มีมากมายหลายอย่าง เช่น ขนมนมเนย หมากพลู มะพร้าว กล้วยน้ำว้าสมัยก่อนนี่ มะพร้าวกับกล้วยน้ำว้านี่คู่กันหมากพลู เขาก็นิยมบูชาเทวดา แต่การบูชาหัวหมูนี่ไม่น่าจะใช่นะอาตมาว่า หัวหมูนี่น่าจะบูชาผีมากกว่าเพราะมันเป็นการฆ่าสัตว์มามาบูชา เทวดาไม่น่าจะส่งเสริมการเบียดเบียนสัตว์ นี่นี่ตามความคิดเห็นของอาตมานะ แต่เห็นเวลาเขาตั้งเครื่องเซ่นสรวงบูชาก็จะมีหัวหมูด้วย เนี่ยก็แล้วแต่ความเชื่อของ ของคนแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะแต่ในทางพระพุทธศาสนาก็คือ การไม่เบียดเบียนกันนั่นแหละเป็น เป็นการทำบุญ บุญบุญโดยคิดดีนะ เอาละทีนี้สารธรรมที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระต่อจาก วันอาทิตย์ที่แล้ว วันนี้จะพูดถึง ผลของการกระทำที่แตกต่างกันเหมือนเวลาเรานิมนต์พระไปบ้านหรือทำบุญบ้าน ญาติโยมบางคนก็ ให้การต้อนรับขับสู้ไม่เหมือนกัน จึงทำให้มีผลต่างกัน เรื่องนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับพระภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย ก็ในราตรีนี้ เมื่อปฐมยามล่วงแล้ว เทวดาเป็นอันมาก มีผิวพรรณงดงาม ยังหรือว่าทำวิหารเชตวันให้สว่างไสว เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ ไหว้เราแล้วยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บรรพชิตทั้งหลายเข้ามายังเรือนของข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ข้าพระองค์เหล่านั้นลุกรับแต่ไม่กราบไหว้ ข้าพระองค์เหล่านั้นมีการงานยังไม่บริบูรณ์ มีความกินแหนงใจ มีความเดือดร้อน ในภายหลัง ทำให้เข้าถึงเทวดาหมู่ชั้นเลว นี่ญาติโยม อย่างที่บอกว่าเวลาเรามีงานมีการนิมนต์พระไปที่บ้าน บางคนก็ ยกมาต้อนรับ แต่ว่าไม่ไหว เพราะว่าบางที่มือยังยังค่าอยู่ ยังทำกับข้าวกาอยู่ยังพอกเปล่ากาอยู่ยัง ทำอะไรต่างๆที่ยังค้างคาอยู่ แล้วไม่ได้ไหว ก็มีความเดือดร้อนใจในภายหลัง พระพุทธองค์ก็มี ข้อชี้แจงให้ทราบว่าเป็นยังไง ภิกษุทั้งหลาย เทวดาอีกพวกหนึ่งเป็นอันมาก เข้ามาหาเราแล้วได้กล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บรรพชิตทั้งหลายเข้ามายังเรือนของข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ข้าพระองค์เหล่านั้นลุกรับกราบไหว้แต่ไม่ให้อาสนะ อืม คือมาต้อนรับมากราบไหว้ แต่ว่าไม่ปูตีหนาง่าย อ่าไม่ให้อาสนะ ข้าพระองค์เหล่านั้นมีการงานไม่บริบูรณ์มีความกินแหนงใจมีความเดือดร้อนใจในภายหลัง ทำให้เข้าถึงเทวดาหมู่ชั้นเลว <laughs> คือเป็นเทวดาเหมือนกันแต่ว่าเป็นเทวดาชั้นคำว่าชั้นเลวนี่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคือ คือชั้นต่ำนั่นเอง คือชั้นต่ำไม่ได้เป็นเทวดาชั้นสูง อีกพวกหนึ่งก็บอกว่าลุกรับกราบไหว้ หาปูอาสนะให้แต่ว่าไม่แบ่งปันของให้ตามกำลังตามความสามารถ อันนี้ พระคุณเจ้าท่านก็จะรู้ว่าบางทีไป สถานที่เขาต้อนรับดีลุกรับกราบไหว้ดีปูอาสนะให้อย่างดี แต่ว่าน้ำสักแก้วก็มายกมาถวาย <laughs> อันนี้สังเกตเองเห็นเองหลายงานแล้ว บางทีพระก็เองก็ต้องก็น้ำนายโยมเอาน้ำมาไหว้พระมั้งตา แต่ถ้าบางคนนี่เขาเขามีความพร้อมเขารู้เขาก็จะเตรียมตั้งไว้รอเลย น้ำดื่มตามกำลังนะบางคนก็เป็น น้ำผลไม้บางงานก็ผลไม้น้ำผลไม้อย่างดีของอย่างดี แต่บางคนก็ลืม อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่ลืมกันได้ ทีนี้เทวดาอีกกลุ่มหนึ่งก็เข้ามาแล้วบอกว่า ทำทุกอย่างแล้วแบ่งปันของให้แล้วแต่ว่าไม่เข้าไปใกล้ วันรอไม่เข้าแก่ ไม่เข้าไปสนทนาธรรมไม่ไม่เข้าไปพูด นะ ไม่ไม่ฟังธรรมไม่เงี่ยโสตลงฟังธรรม บางพวกก็ฟังแล้วแต่ไม่จำธรรมไว้ บางพวกก็ฟังจำ ฟังธรรมจำไว้แต่ว่าไม่พิจารณาถึงเนื้อความ คือเข้าใจคือคือไม่เข้าใจอ่ะฟังแล้วแต่จำไม่ได้แต่ไม่เข้าใจ ทีนี้ไม่รู้ทั่วถึงอรรถไม่รู้ทั่วถึงธรรม นี่นี่ขนาดนี้แล้วนะฟังธรรมแล้วนะจำได้แล้วนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังเข้าถึงเทวดาชั้นเลว คือชั้นต่ำ ส่วนเทวดาอีกพวกหนึ่งนี่ดีอันนี้ดี ภิกษุทั้งหลายเทวดาอีกพวกหนึ่งเป็นอันมากเข้ามาหาเราแล้วได้กล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บรรพชิตทั้งหลายเข้ามายังเรือนของข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อยังเป็นมนุษย์ในกาลก่อน ข้าพระองค์เหล่านั้นลุกรับ กราบไหว้ ให้อาสนะ แบ่งปันสิ่งของให้ตามความสามารถตามกำลัง เข้าไปนั่งใกล้เพื่อฟังธรรม เงี่ยโสตลงฟังธรรม ฟังแล้วทรงจำธรรมไว้ พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำไว้ แล้วรู้ทั่วถึงอรรถรู้ทั่วถึงธรรม แล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ข้าพระองค์เหล่านั้นมีการงานบริบูรณ์ ไม่มีความกินแหนงใจ ไม่มีความเดือดร้อนตามมาในภายหลัง เข้าถึงหมู่เทวดาชั้นประณีต อืมชั้นประณีตเลย แล้วพอ พระพุทธองค์ตรัสดังนี้จบ พระองค์ก็เน้นย้ำกับภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ทั้งหลาย นั่นเรือนว่างทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาท อย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลัง เหมือนเทวดาพวกต้นๆเหล่านั้น ทรงนำเรื่องราวของเทวดามา มาเล่าเสร็จก็ก็เน้นย้ำเรื่องความไม่ประมาทอีกว่าอย่าอย่า อย่าต้อง ร้อนใจหรือว่าอย่าเสียใจในภายหลังว่าเราทำความดีไม่เพียงพอ ทำให้ผลของการกระทำนั้น ไม่ได้ผลดีหรือว่า ไม่ได้ความสุขอย่างที่ต้องการ นี่คือ เรื่องราวธรรมะ ที่นำมาเล่าที่เกี่ยวกับเทวดา ส่วน เรื่องราวที่จะทำให้ประสบความสำเร็จสมปรารถนา พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้อีกเหมือนกัน อันนี้ต้องมีหลัก หนึ่งศรัทธา สองศีล สามสุตะ สี่จาคะ ห้าปัญญา เนี่ยถ้าถึงพร้อมอย่างนี้แล้วก็จะมีจิตตั้งมั่น อธิษฐานอะไรก็จะ สำเร็จสมปรารถนา ญาติโยมจำได้ไหม อะไรบ้าง ศรัทธา เชื่อในคุณของพระรัตนตรัย ศีลคือตั้งใจสมาทานศีลเอาไว้ รักษาเอาไว้ คนทั่วไปก็ศีลห้า ขยับขึ้นมาวันพระวันนี้ ก็ศีลแปดศีลอุโบสถ นอกจากรักษาศีลแล้วก็ สุตะ คือฟังธรรม ฟังธรรมแล้วก็ต้องเสียสละ ให้ ทานบริจาคทาน โดยเฉพาะจาคะที่ดีที่สุดคือจาคะกิเลส ความโลภความโกรธความหลงให้เบาบาง สุดท้ายก็ต้องมีปัญญา รู้เท่าทันโลกตามความเป็นจริง ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เนี่ยถ้ามีครบ ห้าข้อนี้ อธิษฐานจิตนี่ก็สำเร็จ เราไม่ต้องไปวัดโน้นวัดนี้ ไม่ต้องไปดูว่า เกจิอาจารย์องค์ไหนศักดิ์สิทธิ์กว่ากัน นี่เอาของพระพุทธเจ้าดีกว่าก็คือทำเองเนี่ยทำเองนี่ก็สมปรารถนา ได้ ดังที่ต้องการ นอกจากนั้นนะพอทำอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะไปเกิดเป็นเทวดา ชั้นจาตุมมหาราชิกาก็ได้อีก นะแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อตอน ตอนกลางรายการที่บอกว่าเราทำความดีไม่ได้หวังเป็นเทวดา ส่วนความจะได้หรือไม่ได้นั้นก็เป็นผลของการกระทำในภายหลังขอให้เรามีความสุขความสบายใจตอนทำแล้วก็ มีความตั้งใจทำดีอยู่ตลอดเวลา อ่าอย่างเช่นว่าการ การจาคะนี่จาคะอะไรอ่ะ จาคะก็คือ การให้ของที่สะอาด ให้ของที่ประณีต ให้ของถูกต้องตามกาลก็คือเวลา อย่างเช่นว่า หน้าร้อนหน้าฝนอย่างนี้สิ่งที่เหมาะที่สุดตามกาลก็คือร่ม <laughs> นะหรือว่าถ้าไปที่เดินทางไม่สะดวกสบายก็รองเท้า อากาศหนาวๆก็เสื้อผ้าหนาๆ หรือว่าอากาศร้อนก็น้ำดื่มเย็นๆให้ถูกต้องตามกาลเทศะโอกาสและบุคคล ให้ของที่สมควร ให้ของที่สมควร กับพระพระนี่อาจจะต้องพิจารณาอีกไปไปหน่อยว่าพระหนุ่มหรือว่าพระสูงอายุ เนี่ย อาหารใช่ไหมถ้าพระพระหนุ่มๆอาหารทั่วไปนี่ได้แต่ถ้าพระสูงอายุต้องระวังสุขภาพท่านด้วย ข้าวข้าวหมูอะไรก็มากๆก็ไม่ดีท่านว่า <laughs> หรือว่าของที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ <coughs> ต้องพิจารณาของสมควร แล้วก็เลือกให้ คำโบราณว่า ทำบุญอย่าเลือกพระตักบาตรอย่าถามพระ แต่ว่า <coughs> มันมีข้อยกเว้นว่าบางครั้งนี่เราต้อง ต้องเลือกเหมือนกันนะ <coughs> ถ้า เราอยากได้บุญเนี่ย ต้องพิจารณาว่า วัดไหนทำแล้วได้บุญภิกษุรูปไหนทำแล้วได้บุญ บางครั้งก็ต้องเลือก แล้วก็ทำเป็นนิจทำประจำ ทำแล้วจิตต้องผ่องใส สบายใจก่อนให้ขณะให้หลังจากให้แล้ว มีความสบายใจถ้าทำได้ครบอย่างนี้ชื่อว่า เป็นการทำของคนดีหรือสัพปริสทานแปดประการ บุญก็จะเกิดขึ้นกับเราเราก็มีความสุขตลอดเวลา เอาละวันนี้เวลาของรายการหมดแล้ว ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ขอให้ท่านทั้งหลายนั้น มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้เจริญพร มหาปุริสภาวสะ ลักขณัง กรุณาสโห ความทนดูดายไม่ได้เพราะกรุณา เป็นลักษณะของมหาบุรุษ อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ